ดาอย่าหันที่อยู่ดีๆเนี่ยดาละหมาดหนูต้องตามมะหนูที่
ดูดูเยมือเย ดูดูเย
อย่าพูดที่ละหมาด เอาไปยืนกับเขาสิไปยืนกับไปยืนกับมะหนูที่ ไปยืนให้ดีแล้วก็ก้มสุญูดอย่างเขา เอ้าทำไมไม่เป็นละหมาดแล้วลูก เอาก้มเหมือนมะหนูอะ เออ มีการปราบมุกมิก